สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นับตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2568 หลักสูตรบัณฑิตศึกษา ภาควิชารัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.สุรพล สุยพรหม ได้นำคณะนิสิตและคณาจารย์ รวมถึงเจ้าหน้าที่ไป ตามรอยพระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดียและประเทศเนปาลเวชนียสถาน ความรู้สึกของผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
รัตนาชินบุตรตานนท์นะคะ ในทริปนี้ได้มาเที่ยวกับมจร ของเราเนี่ย มีความรู้สึกว่า ไม่เหมือนการเที่ยวอินเดียทุกครั้งที่ผ่านมา การเที่ยวครั้งนี้ได้ครบ4สังเวย แล้วก็มีการบริการที่ดี มีประวัติศาสตร์ต่างๆที่ได้รู้มากขึ้น ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้การบริการที่ดีให้ความรู้ที่ดีนะคะ
การมาแสวงบุญ ครั้งนี้นะครับก็รู้สึกมีความปลื้มปิติยินดีนะครับที่ได้ร่วมคณะกับพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็คณาจารย์จากมจรนะครับเป็นการมาครั้งแรกของผมนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับในทีมงานแล้วก็ กัลยาณมิตรนะครับทั้ง3วัดที่มาด้วยกันนะครับรู้สึกว่าเราได้มาร่วมบุญร่วมทำ นะครับที่สถานที่สังเวชนียสถานนะครับตรงนี้นะครับก็มีความดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
มาประเทศอินเดียเป็นครั้งแรกนะครับ ใน มีความประทับใจ จากการที่ได้มาเยี่ยมชมนะครับสังเวชนียสถานของประเทศอินเดียทั้ง4แห่งนะครับ ก่อนมานะครับรู้สึกว่า ตื่นเต้นนะครับเนื่องจากว่ามาประเทศอินเดียเนี่ย มีคนที่มาแล้วก็กลับไปเล่าให้ฟังนะครับว่า เจออะไรบ้างนะครับแต่พอมาทริปนี้กับมจรนะครับรู้สึก สิ่งที่ไปเจอนะครับพบเห็นแล้วก็ การได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์ของมจรนะครับที่เล่าให้ฟังในส่วนของแต่ละสถานที่ ก็รู้สึกว่าประทับใจนะซึ่ง ที่เรามาเยี่ยมชมนะครับครั้งนี้นะครับก็จะกลับไปนะครับเก็บมาเป็น บทในการดำรงชีวิตนะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ
ได้มาที่อินเดียในครั้งนี้ มีความประทับใจอย่างมาก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญ สี่สีสังเวย ได้ไปครบทุกสถานที่ ซึ่งมาได้ยาก ที่นี่ แล้วก็มีความประทับใจมี ไม่คาดคิดว่าในครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มาถึงที่นี่ได้ แล้วก็ได้มารับพลัง จากต้นพระศรีมหาโพธิ์
ค่ะ ดรหมออ้อยค่ะ ก็เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะสำหรับการมาอินเดียนะคะ และครั้งที่ 3 นะคะสำหรับ 4 สังเวยนะคะ คราวนี้นะคะ ก็มากับมจรอีกเช่นเคยค่ะ ก็ดีใจ ได้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ได้รู้จักพี่น้องนะคะ ชาวมจร อาหารอินเดียก็ทานได้แล้วนะคะ ตอนนี้ครั้งแรก ๆ ทานไม่ได้เลยค่ะ มีความสุขค่ะ ได้ช้อปปิ้ง ได้ทำบุญนะคะ ได้บริจาคให้เด็กๆน้อย แล้วก็ได้ทำบุญที่วัดต่างๆนะคะ ก็มีความสุขนะคะ ทุกครั้งที่ได้มาอินเดียค่ะ
ความรู้สึกก่อนที่จะมาทริปอินเดียนี้ตอนแรกตื่นเต้นมากๆ รอคอยทริปนี้มากนะคะ เพราะว่าดูจากโปรแกรมทัวร์แล้ว ครบ 4 สังเวชนียสถาน แล้วก็ได้ไหว้พระนะคะ แล้วก็ได้เดินทางไปที่เมืองต่างๆ ที่ตามรอยของพระพุทธเจ้าด้วย แต่ก็มีความกังวลในเรื่องของความสะอาด แล้วก็เรื่องของสถานที่ เพราะว่าได้ยินมาจากรุ่นพี่รุ่นก่อนๆ แต่พอได้มาจริงๆแล้วกับ ความรู้สึกเนี่ยไม่เหมือนกับตอนที่ได้ยินได้ฟังมา เพราะว่าสถานที่ที่ได้ไปในแต่ละที่เนี่ยหนึ่งก็คือว่าโรงแรมแล้วก็อาหารน่ะสะอาดแล้วก็ถูกสุขลักษณะอนามัยมากไม่ได้กังวลเรื่องนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังได้รับความรู้ที่ได้จากสถานที่ต่างๆ ทั้งในเรื่องของความรู้เชิงประวัติศาสตร์ของสถานที่ภูมิประเทศแล้วก็สังคมวัฒนธรรม นอกเหนือจากนั้นยังได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติพระพุทธเจ้า การที่เราได้เดินทางไปสถานที่จริง ได้รับความรู้มันยิ่งทำให้เราประทับใจ และสามารถเก็บเกร็ดประวัติศาสตร์เหล่านี้มาเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนไทย และนำไปเขียนเป็นเชิงบทความวิชาการได้ด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับก็คือในเรื่องของมิตรภาพของเพื่อนแล้วก็อาจารย์ที่นี่นะคะ การที่เราได้มาอยู่รวมกัน 8 วันเป็นทริป มันได้เห็นความลำบาก ได้ไปยืนตม.ด้วยกัน ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเราผ่านไปด้วยกัน เรามองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ารัก แล้วก็เป็นความรู้สึกอบอุ่นที่เราไม่สามารถหาได้จากที่ไหนนะคะ โดยรวมแล้วทริปนี้เนี่ยประทับใจ 100% เลยค่ะ ดีใจที่ได้มาทริปอินเดียในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมพลตรีนายแพทย์พิชัยแสงชันชัย ได้ติดตามภรรยาคุณอัญชลีแสงชันชัย แล้วก็ลูกชาย นายพิชยะแสงชันชัย ซึ่งกำลังศึกษาปริญญา เอกและปริญญาโทที่ มจรนะครับนับเป็นโอกาสที่ดีปกติก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้มาสถานที่แห่งนี้ในมานมัสการสังเวชนียสถานของศาสนาพุทธเรานะครับก็รู้สึกมีความอิ่มอกอิ่มใจได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับคณาจารย์แล้วก็คณะผู้ติดตามของมจรในครั้งนี้ก็หวังว่าคงจะได้มีโอกาส ร่วมบุญกันต่อๆไปนะครับขอบพระคุณครับ
การมาทำบุญเดินทางในอินเดียครั้งนี้นะคะ ความรู้สึกก็ ดีใจมากค่ะที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเคยมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ทำให้เราเห็นว่าการที่พระพุทธศาสนายืนยาวมาได้ขนาดนี้ค่ะ คนไทยเราหรือเราเองอะค่ะก็ต้องมีศรัทธา แต่จะให้มีศรัทธาอย่างมากหรือสูงขึ้นนะคะ ก็ต้องมาในที่ที่ท่านพระพุทธเจ้าท่านเกิดนะคะ ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานค่ะ แล้วก็ อยากให้คนไทยหรือว่าคนที่มีโอกาสอะค่ะได้มาอินเดียในครั้ง บ้างค่ะ เพราะว่าจะได้มาดูว่าสิ่งที่เราได้เคารพนับถือหรือศรัทธาเป็นยังไงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับได้มีโอกาสมาดูงานในกิจกรรมของทางมหาลัยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาประเทศอินเดียและได้มาสี่สังเวชนะครับ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกประทับใจมาก สิ่งที่ประทับใจผมจริงคือได้มาเห็นความจริงของชีวิตว่า คือคนที่เขาไม่มีหรือมีเป็นยังไง แล้วก็ได้เห็นสถานที่ต่างๆที่คือเรานับถือพระพุทธศาสนาตั้งแต่เด็กมา เราก็จะอยู่กับพระพุทธศาสนามา แต่เราไม่เคยมาเห็นที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานจริง ๆ เลยว่าเป็นยังไงแต่ครั้งนี้ได้มาเห็นจริง แล้วก็ในสถานที่ต่างๆทำให้รู้สึกว่าเรามีปิติมีกำลังใจที่จะปฏิบัติตามของท่านเพื่อความที่จะหลุดพ้น หรือว่าในขณะปัจจุบันที่เรายังต้องอยู่กับสังคมหรืออยู่กับในสภาวะแวดล้อมต่างๆเองเนี่ยจะทำให้เราสามารถอยู่ยังไงได้ทุกข์น้อยที่สุด แล้วเราก็นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันครับ ก็ที่ประทับใจก็มีประมาณนี้ครับ กลับไปก็คงเป็นมีพลังใจที่ กลับไป ปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจต่างๆ หรือทำอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีมากขึ้นครับ
ครั้งแรกของชีวิตนะคะที่มาอินเดียกับเนปาลค่ะรู้สึกประทับใจนะคะ มากับทริปมหาลัยแล้วจะไม่เหมือนกับทริปที่ไปท่องเที่ยวกับทัวร์อื่นๆข้างนอกนะคะทริปนี้ก็คือมาแบบได้ ทำบุญมากมายมีพระ และฆราวาสมาด้วยกันนะคะ แล้วก็ประทับใจก็คือมีพระ ได้สวดมนต์ได้ ไปวัดไทยที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะที่มีวัดไทยอยู่ในอินเดีย หลายวัดเลยนะคะ ทุกวัดวัดไทยที่นี่มีคุณภาพมากเลยค่ะก็ประทับใจค่ะ
รู้สึกประทับใจนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ ในครั้งหนึ่งในชีวิต หรือจะอีกหลายครั้งที่เรา เป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนั้นนะครับได้มีโอกาสไปสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาและไปปฏิบัติธรรมในพื้นที่นั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ประสูติของ พระพุทธเจ้าที่ประเทศเนปาล พื้นที่ตรัสรู้พื้นที่ปฐมเทศนาและพื้นที่ปรินิพพานในพื้นที่ ประเทศอินเดีย ยังความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งแก่ตัวเราเองที่ได้มีโอกาสในการศึกษาและการปฏิบัติธรรมในพื้นที่สำคัญในครั้งนี้ก็อยากจะกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีกิจกรรมในลักษณะนี้
ขอบพระคุณมากทริปนี้สนุกสนานมาก เหนื่อยก็ไม่มากสู้ไหวร่างกายไหวไว้ทริปหน้าจะตามอาจารย์มาเที่ยวอีกนะครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ดรแม็กซ์นะคะ ขวัญชนกหลักสุนทรค่ะ มากับคุณแม่นะคะ ดรเฉลิมศรีหลักสุนทรค่ะ มาทริปอินเดียงวดนี้นะคะ คือแบบประทับใจที่สุดเลยค่ะ ไม่เคยประทับใจอะไรเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ อาจารย์จัดดีมากค่ะ สุดยอดค่ะ
คือดร.ภักษิริแอนนิหนนะคะสำหรับทริปอินเดียในครั้งนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าจากคนที่ไม่เคยคิดจะไปอินเดียเลยนะคะ แต่ว่ามีอาจารย์นะคะท่านอาจารย์สุรพลนะคะ เป็นคนชวนไปก็คือลองตัดสินใจไปดู แล้วก็บวกกับคุณแม่อยากไปด้วยนะคะ ก็เลยสนใจที่จะไปแล้วไปแล้วก็คิดแล้วว่าอินเดียไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ถือว่าทริปนี้ค่ะเป็นทริปที่ดีแล้วก็ สนุกมากนะคะ แล้วก็ได้แสวงบุญด้วยค่ะ
คุณแม่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
คุ้มมากค่ะ คุ้มกับที่ตั้งใจ เพราะพี่สาวไปหลายรอบแล้วยังไปไม่ครบสี่สถานที่เลย แต่เราไปครั้งเดียวครบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจริญพรท่านสาธุชน บรรดาญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ได้ เดินทางกลับจาก ไทยพุทธคยา ซึ่งคณะทาง นิสิตมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ มีโครงการไปศึกษาดูงาน ยังต่างประเทศที่ประเทศอินเดีย ก็เพื่อไปดู สถานที่ 14 ตำบล คือสถานที่ประสูติตรัสรู้ ปรินิพพานและแสดงพระธรรมเทศนาตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับมาแล้ว ก็เป็นที่ประทับใจ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ไปกราบไหว้ สังเวชนียสถานทั้ง4ตำบล มีความปลาบปลื้มปิติยินดีกันแล้วก็กลับมา ฉะนั้นบุญกุศลที่คณะ ของนิสิต ได้ไปในครั้งนี้ก็ขอรวบรวมเป็นตบะเป็นเดชะ พระปัจจัยก็ขอให้ บรรดาทุกๆท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัยนานาประการขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เมื่อทุกท่านได้ฝึกหัดปฏิบัติธรรมก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม ในปัจจุบันนั้นใกล้นี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ท่านผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเรามีรอยยิ้มอิ่มเอมไปด้วยมิตรภาพ เพราะว่าเราได้ตามรอยพระพุทธเจ้าไปทั้ง 4 สังเวชนียสถานที่สำคัญนะคะ ตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ แสดงธรรม และปรินิพพาน ทุกคนนะคะไม่ใช่จะได้เฉพาะความรู้แต่ยังเห็นสถานที่จริงด้วย นับว่าเป็นความอบอุ่นที่อิ่มเอมไปด้วยความทรงจำที่ดีค่ะ ต้องขอขอบคุณ รองศาสตราจารย์ ดร.สุรพล สุยพรหมและคณาจารย์ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ